สวัสดีครับช่อง Jaijui Style เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปแมคโครกัน แล้วก็จะไปทำอะไรกันบ้าง
จะไปซื้อหมูไปซื้อหมูซื้อกุ้งซื้อทุกอย่างมากินกันที่บ้าน
ซื้อของกิน หมูหมูกุ้งอะไรหูกึ่งกึ่งต้มนึ่ง
แย่
พูดไม่ได้อะ
แล้วต่อไปเราก็จะไปนู่นนี่นั่นนั่นนู่นเดี๋ยวเราไปดูกันนะ
เราจะมาไปกันแล้วกูแบบเดี๋ยวกูไปซื้อให้ใหม่ไหมน้องมันเกือบครึ่งวันมันไม่หาย แล้วรู้ป่ะจะกูแบบเฮ้ยก็ไม่ต้องหายแล้วกัน จบ มันหายงอนเลยเว้ยมันบ้าเปล่า
คือมันเป็นจุดที่ว่ากูอะไม่ได้อยากงอนแต่ว่าคือความรู้สึกไม่แบบ
ขนมปังหมูหยอง
กูอยากกินนะ
ขนมปังหมูหยอง10 บาทซื้อคืนไม่เอาด้วย
กูจะบอกว่าทุกคนหายงอนด้วยขนม คนงงอะ ทุกคนตอนนี้คือเราออกมาจากแมคโครแล้ว
ทำไมภาพทรงกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
ออกมาจากแมคโครแล้วทุกคน แต่ว่าของอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลย นี่คือบิลของเรา 886 หาร 6 ก็จะตกประมาณ 140 เลิศ
147 147.7
เลิศเลิศ
เฮ้ยพี่คะ
นี่ทุกคนคือเราอะ
ไอ้นี้ต้องให้แล้วป่ะ
จัดของเรียบร้อยแล้ว
แบงค์ 20 พกมาเยอะเลย
แล้วคือ อุ๊ย แล้วคือแม่ช่วยหนักมากตอนนี้ นี่คือวิวบ้านเรา ใช่ไหม
แล้ว อันนี้คืออะไรคะนอไม่เอาแล้วเก็บ
เออคานอไม่ใส่หรอ
ใส่แล้ว ใส่แล้วใส่แล้ว
เก็บเก็บเก็บ
ใส่แล้วใส่คานอแล้วเพื่อนๆ
มานะ
อันนั้นคือ
ขอฟ้องหน่อยมานะใช้อย่างเดียวเลยอ่ะไม่ลุกเลยอ่ะ
ฮะ <laughs> จะได้ขอบคุณครับ อีทหมูเลย ตอนนี้ อุ๊ย มีคน80นี่ โอ้โห มิ้น โอ้โห จก จก โอ้โห
มีทิชชู่กันปะ
มาว่ะ มีหนู
โอเค ไว้เช็ดน้ำมันเช็ดน้ำมันถ้ามันอันนั้น
เอาเลยป่ะ
มาล่ะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวอิ่ม
เบียร์เลยเหรอ
เดี๋ยวเลย
อีกนิดนึงขอบคุณครับ
เออแกะเลย
พี่ไหม
มึงหน้ากูเหี้ยมากเลยถ่าย
<laughs> ผู้สนับสนุนใจดี อันนี้2 ขวด
ใช่
ไหนเล่าประสบอะไรเขาเรียกว่าอะไรเล่าสตอรี่ดิ
อันนี้เป็นคราฟเบียร์นะคะทุกคน มันจะนุ่มกว่าสิงห์นิดนึง บริษัทเดียวกับสิงห์
ของเขาดี
สปอนเซอร์มาเองเลยค่ะ
กินฟองไหม
กินได้ปะ
ไหมกินฟองไหม
ได้ได้ค่ะ
เฮ้ยมึงเอาเพียวเลยเหรอ
มึงกินฟองไหม
ได้ได้
เอามึงอยากให้ลอง
มึงลอง
อุ้ยมันมาแล้ว
เพียวก่อนใช่ปะ
ได้ได้ได้
มิมี่กินฟองไหม
นี่ทุกคนตะกี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม คืออยู่ๆ
ไม่รู้
<laughs> อยู่ๆกระทะก็ดับ แล้วดับมาแรงดับมานานมากดับมาแรงมาก
ดับแมลง
ดับมานานมากทุกคน
ไอ้ไก่เมายัง
เออยังไม่เมา ดับมานานมากแล้วคือเนี้ยเปลี่ยนมาหลายอันแล้ว แต่ตอนนี้มันติดแล้วนะทุกคน
แล้วรู้ไหมว่าต้นเหตุคืออะไร
ต้นเหตุคืออะไร คือสิ่งนี้
เรื่องสิ่งนี้
จริงๆมันเสียบได้เลย มันไม่ต้องใช้
ใช่ มันไม่ต้องใช้ก็ได้
อันนี้น่าจะเสีย
เออ มันไม่ต้องเสียทุกคน
ไม่เป็นไรหรอกเราชีวิตเป็นคอนเทนต์อยู่ละ
มา กินกันต่อ
ได้ได้
ทุกคนน่ารักเวอร์
ทำได้แล้ว
ก่อนจะเข้าห้องใจใจต้องล้างเท้าด้วยทั้งที่เจ้าของยังไม่เคยจะล้างเลย
จริงปะเนี่ย
<laughs> ไม่จริง เราต้องถ่ายตอนล้าง
ไอ้ใหม่โยกเองเดี๋ยวพี่ฉีดให้
หกเลย
เรามาเริ่มกันแล้ว เรามาเริ่มกันแล้วครับทุกคน
สภาพไม่เหมือนตอนเช้าเลยอะ
ทำไมสภาพเป็นอย่างนี้
มึงก็ต้องให้คะแนน
แบบ ทุกคนเรามีเยลลี่ คนละหนึ่งนะคะ
ได้ คนละหนึ่งก็จะหมดแล้วนะ
พอดีเลยปะ
เหมือนจะพอดีอุ้ยเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเผื่อใครอยากเติมอีก
อันนี้
อ่ะสุดท้าย
อ่ะมาโชว์
มาเกมต่อไป
ไม่พอแน่ไม่พอจริงๆว่ะ
เออเป็นอ่ะ
โอ้แต่
เซียนมาเซียน
อุ้ยเหี้ย
ไม่มันเรียน
เฮ้ยแต่อยากส่งกล้องอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันเป็นอัดแนวนอนอยู่
อะไรมาคือไง
อ๋อเออนี่ไงแม่งอยู่อีก
ตอนนี้เรากำลังจะเดินเรากำลังจะไปเดินเล่นที่เอเชียทีกัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตู้ด้วย ใช่ แล้วเราก็จะพาไปเล่นเครื่องเล่นที่อยู่ตรงนั้นที่แบบเล่นฟรี ใช่แล้ว วันนี้เป็นไงกินสนุกไหม
อิ่มมากตอนเช้าไม่ใช่แบบนี้ เป็นแกงวิงวิงกันทุกคน
เออ สวย
นี่แกงวิงวิงทุกคน
ไหนอ่ะเห็นหน้าใหม่แล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่
ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะ เลิศ
ไป
ขอจัดหน้ามาแป๊บนึง
Beauty Celeb Beauty เวอร์ตอนนี้ โอ้โห ช่าง prop ช่าง prop หนึ่ง ช่าง prop จำทรงผม อันนี้ช่างถ่ายรูปนะคะ อันนี้ช่างให้กำลังใจ <laughs> กูช่างภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราถึงเอเชียทิกแล้วเราถ่ายไปยังนะ
ถ่ายไปแล้ว <laughs> ตอนนี้กำลังถ่ายรูปกันอยู่หนักหนกอย่างหน่วง
อ้าวเหรอ ทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่เรามาก่อกู้โลก
ใช่แล้ว สุดๆกอบกู้โลกแบบหนักมาก <laughs> นี่ทุกคน นี่
ไม่เกิน4 คนอ่ะ
<laughs> ตอนนี้กำลังจะเข้าไปเล่นอันนี้ Star Wars
ไปกัน
ฟรี เดี๋ยวเข้าไปเล่นกัน เขาห้ามถ่าย จริงเหรอ ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ อันนี้คือที่ต่อคิวมันฟรี เป็นเกมที่แบบว่ายิงยิงอ่ะ เกมคนเดียว โอ้เจไดยังไม่ได้มาเลย นี่แบบนี้ ขอสัมภาษณ์ ขอสัมภาษณ์
ไม่โดนสักตัว
ขอสัมภาษณ์
ถ้ามิมี่เป็นคนก่อกู้โลกโลกนี้คงพังสลายไปแล้วค่ะ
อีดอ
เพราะว่าไม่โดนอะไรเลย
ทุกคน เรามาเล่นอันนี้กัน อีหยังวะ น่าสุด มิน มิน มินไหวไหม สวยมาก สวยมาก ไหมอี
ฮายอ
สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เราเที่ยวกันเสร็จแล้ว
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วนะ ลืมมือสั่นอะตอนเนี้ย <laughs> โอเคทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ
อย่าลืมกระทืบไลค์นะ
Yes.